สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวปลั๊กอินสำหรับโปรแกรม SketchUp นะครับ เมื่อเราสร้าง สาม ดี นะครับ โมเดลมาแล้วนะครับ สมมุติเนี่ยผมสร้างโมเดลตัวบ้าน นะครับมาแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเราต้องการถอดปริมาณตอนนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัวหนึ่งก็คือตัว Product Connect นะครับ ก็คือปลั๊กอินตัว ตัวนี้นะครับ Product Connect นะครับ ซึ่งสร้างโดยบ้าน SketchUp นะครับ ตัวนี้ โดยทีมงานของอาจารย์ป้อมนะครับ สร้างขึ้นมาให้เราสามารถไปดาวน์โหลดนะครับ ปลั๊กอินตัว Product Connect นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้หลายอย่างนะครับ นะครับ ผมว่าเป็นเป็นตัวที่ เหมาะมากสำหรับคนที่ทำงาน งานสถาปัตย์หรือว่างานโครงสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อถอดปริมาณนะครับ ตัวนี้ ก็คือสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 Product Connect นะครับ com w w w p r o d c t C O N C O N N E C T com นะครับ ตัวนี้สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวของปลั๊กอินเนี่ยเมื่อเราดาวน์โหลดก็ install เหมือนปกติ ของปลั๊กอินทั่วไปนะครับ ก็คือไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเนี่ย มันเป็นไฟล์ ไฟล์ R อาร์ บี แซด หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือไฟล์ปลั๊กอินปกติทั่วไป นะครับ เอ่อพอเมื่อเราดาวน์โหลดแล้วเรา install มาแล้วเนี่ยหน้าของตัวข้างในเนี่ย ตัวรายละเอียดเนี่ย นะครับ เอ่อ Product Connect เนี่ยครับ ตัวเนี้ยผม install ไปแล้วผมล็อก เอ่อ เข้าไปแล้วนะครับล็อกอินเข้าไปใช้งาน อันแรกก็คือมันจะมีการค้นหาโมเดล เขาก็จะมีการสร้างโมเดลให้เราสามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ นะครับ เอ่อมีหลายๆแบรนด์มีตอนนี้ก็มีแบรนด์ของท่อคือ เอส ซี จี มีหน้าต่าง Windows ของ Alu Info เอ่อกระเบื้องตาเพชรนะครับ สามารถไปดาวน์โหลด พวกนี้สามารถดาวน์โหลดเอาโมเดลมาใช้งานได้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งคือมีโมเดลที่ หลายๆอย่างนะครับ เข้าไปดูได้แหล่งเรียนรู้ ก็คือ สาม ดี ดี ดอท คอม นะครับ เข้าไปที่ บ้าน SketchUp สร้างไว้นะครับ สามารถเข้าไป ไปดูได้เลยนะครับ เมื่อเราเรา อีกอันหนึ่งคือตัว ตัวที่จะแนะนำวันนี้คือถอดเครื่องมือถอดราคาก็คือ เอ่อ เหมือน ตัว ส้มตำ Surveyor นะครับคล้ายๆกันแต่ตัวนี้จะดีกว่านะครับสามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับถ้าใครมีปลั๊กอินตัวนี้ที่ซื้อมาแล้วสามารถที่จะ ดาวน์โหลดแล้วมาใช้งานได้นะครับ จะได้ตัวเต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่ ตัวราคาเนี่ย นะครับเมื่อถอดมาแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตานะครับเดี๋ยวจะดูตัวนี้ว่ามันเป็นยังไง ย่อตัวนี้ไปก่อนเมื่อเรามีโมเดลเนี่ยเราจัดการอย่างหนึ่งคือที่สิ่งที่ต้องจัดการคือเรื่องของแท็ก ที่จะใส่ว่าโอเค เอ่อ ใส่ว่ามี part ต่างๆมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ต้องใส่ไปให้หมดนะครับ ตัวเนี้ย ในรายละเอียดเนี่ยไปดูในที่ ใน รายละเอียดของ ของตัว ตัวปลั๊กอินได้นะครับแล้วอาจารย์ป้อมจะทำไว้สอน วิธีการ ถอดราคาแบบเรียลไทม์นะครับตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบเจ็ดนะครับ สามารถที่จะเข้าไป ดู YouTube นะครับเพื่อจะใช้งานเพื่อวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้ นะครับเมื่อ เรามีโมเดลแล้วเนี่ยเราจะถอดราคานะครับถอดปริมาณนะครับ ตัวนี้เราสามารถเข้าไปคลิกตรงที่มีรูปละเอ่อ รูปค้อนกับประแจเนี่ยเข้าคลิกไปเนี่ย เราจะขึ้นมาจะเห็นเป็นตัวเทมเพลตพวกนี้ นะครับสามารถที่จะ จะจะ add นะครับ เอ่อ add จากโมเดล นะครับ add from from model add from selection add นะครับ คือ add เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันจะมีวิธีการ ทำนะครับให้ไปดูใน YouTube นะครับตัวนี้คือผมจะแนะนำว่าโอเคมันดียังไงเมื่อทำออกมาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ สร้าง cost code นะครับ นะครับสร้าง cost code สามารถ import cost code เรามาได้นะครับเราสร้าง cost code ไว้ นะครับเราก็จะ สามารถที่จะ ดึงมาได้นะครับ สมมุติอย่างนี้ครับ ดึงมา เรามี cost code เนี่ยครับเปิดเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ cost code นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ cost code นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใส่เป็นสองเลเวลนะครับ ก็คือตัวที่เป็น เอ่อ นะครับ สามารถสร้างเองได้นะครับ เอากี่เลเวลก็สร้างไปนะครับ อันนี้ อาจารย์ป้อมก็จะสอนวิธีไว้แล้วด้วยนะครับ เอ่อเรากลับมาที่ตัว ตัวเมื่อเรา เรามีโมเดลแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ปลั๊กอินตัวนี้เข้ามานะครับ เมื่อเราถอดแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะ Export ออกไปเป็น Excel นะครับ หรือว่าดูในนี้เลยว่าโอเค มันต้นทุนมันเป็นเท่าไหร่นะครับ ราคามันเป็นยังไง นะครับ อย่างนี้ cost code ก็คือเนี่ยจะแบ่งสามารถที่จะแบ่งเป็นแบบนี้ได้เลย ซึ่งโอเคว้าวมากนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะช้าไปนิดนึงครับ นะครับ นะครับ สามารถที่จะจัดหมวดหมู่ นะครับ cost control นะครับทำ cost control ได้เลย นะครับ อย่างเช่น งานโครงสร้างนะครับงานไม้แบบ งานเหล็กเสริม งานคอนกรีต งานสถาปัตย์งานผนัง งานประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้ สามารถที่จะ มันจะนับออกมาให้เราเลยนะครับ เราแค่ เมื่อเราไปเปลี่ยนอะไรในโมเดล นะครับ แล้วเราอัปเดตมันเนี่ย นะครับ สมมติเราแก้โมเดลอะไรตรงไหนเนี่ย แล้วสามารถจะได้มันจะเรียลไทม์เลยครับ นะครับ พวกนี้ นะครับ นะครับ เมื่อ แล้วสามารถที่จะ Export ออกมานะครับ Export ออกมาแล้วเป็น เป็น เดี๋ยวนะครับ ผมจะให้ดูตัวที่ ครับ สามารถที่จะถ้าเกิดเป็นตัว full นะครับ นะครับ จะออกมาเป็นมีมีครบมีใบปะหน้า เป็นแบบนี้มาเลยครับ นะครับ ข้างในก็จะมี รายละเอียดของงานงานโครงสร้าง นะครับ จะมี บี โอ คิว แบบนี้ออกมาให้เลยครับ เป็น สร้างมาเป็นปลสี่สามารถที่จะใช้งานพวกนี้ได้เลย นะครับ นะครับ จะเป็น บี โอ คิว ประเภทแบบ งานสถาปัตย์นะครับ งานโครงสร้างสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็เพื่อนๆลอง ลองดูนะครับ ตัวนี้ผมก็ สร้างมาแล้วผมก็ลองถอดดูนะครับ ก็จะได้ออกมา เอ่อ อย่างที่เห็นนะครับ นะครับ ออกมาตัวนี้ จะได้เป็น ราคาออกมาเลย นะครับ มีปริมาณ นะครับ มี มีการที่จะจัดการหมวดหมู่เป็น cost code มาให้เรียบร้อยนะครับ มี เอ่อ quantity นะครับ มี unit นะครับ มีตัว ราคาที่เราต้องกรอกเข้าไปนะครับ เอ่อ unit cost นะครับ unit price อะไรก็แล้วแต่ เอ่อทั้ง labor ทั้ง material เราก็ใส่เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะคำนวณให้เสร็จมาเรียบร้อยเลย แล้วสามารถที่จะ import ออกมาเป็น Excel ได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ผมพอดีผม แล้วเมื่อเราเซฟไปแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราเซฟไปแล้วเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราเซฟแล้วเราแก้นะครับ แก้นะครับ แก้ตัวโมเดลนะครับ แล้วเราก็เซฟเข้าไป มันจะแก้ไขใน บี โอ คิว ให้เรา เมื่อเรา ไป refresh มันแล้ว มันจะคำนวณให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยครับ อันนี้ถือว่า ดีมากนะครับ นะครับ ก็เพื่อนๆลองไป ไปโหลดมาใช้งานดูนะครับ โอเค ผมก็ขอแนะนำไว้แค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ